เด็กสองขวบแล้วเรียกแม่ได้คำเดียวเอง นะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเด็กสองขวบนี่ควรจะพูดสองคำได้แล้วนะครับนะหนึ่งคำเนี่ยคือเด็กขวบขวบกว่าๆนะครับก็ที่เริ่มพูดกันเนี่ยหนึ่งคำเนี่ยคือได้สบายๆนะครับพอสองขวบแล้วเนี่ยสองคำเนี่ยน่าจะต้องได้แล้วนะแต่ว่าถ้ายังไม่ได้นะครับปัญหาก็ ต้องดูตรงที่ว่า พัฒนาการในเรื่องของการพูดตรงนี้ที่มันช้าเนี่ยมันเกิดจากอะไร ต้องลำดับสาเหตุก่อนนะถ้าหากว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเด็กเป็นออทิสติกนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ผมจะพูดในกรณีที่เด็กมีพัฒนาการการสื่อสารทางด้านภาษาที่ช้าในกลุ่มเด็กออทิสติกเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสององค์ประกอบครับก็คือหนึ่งมีปัญหาด้านการเข้าสังคมแล้วก็สองมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมซ้ำหรือพฤติกรรมที่จำกัดนะครับสองอย่างนี้พอบวกเข้าไปเป็นสามอาการหลักของออทิสติก ถ้าสรุปเป็นออทิสติกก็ทำการรักษาด้วยวิธีการการดูแลรักษาของออทิสติกนะครับซึ่งได้พูดไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าการรักษานั้นเนี่ยประกอบด้วยการรักษาที่ หนึ่ง พัฒนาการต่างๆเนี่ย ต้องมีการบำบัดเร่งรัดมีการฝึกฝนนะครับก็มีกิจกรรมบำบัดมีการฝึกพูดนะมีการฝึกการเข้าสังคมนะครับ ทำเรื่องของพฤติกรรมบำบัดเนี่ยควบคู่กันไปนะครับสองก็คือว่าจะต้องดูแลกันด้วยการใช้ยาถ้าหากว่าจำเป็นนะครับสามก็คือดูแลกันด้วยการเร่งรัดการพัฒนาสมองครับด้วยการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองจริงๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีของการใช้คลื่นแม่เหล็ก ที่กระตุ้นที่สมองหรือใช้วิธีการทำการป้อนกลับของสัญญาณสมองของคลื่นสมองเราที่เราเรียกว่า neurofeedback ก็ตามก็จะได้ผลในการรักษากับเด็ก กลุ่มนี้ในแต่ละอาการซึ่งแตกต่างกันไปในรายละเอียดครับ